บรีดสวัสดีค่ะ คุณพีระ ขอบคุณที่เข้ามาคุยกับเราวันนี้นะคะ ทางเรามีคำสั่งซื้อจากลูกค้าในแคลิฟอร์เนีย และต้องการวางแผนการขนส่งให้เรียบร้อยก่อนสิ้นเดือนนี้ค่ะ
คุณพีระสวัสดีครับคุณบริส ยินดีมากครับทางเราพร้อมดูแลเต็มที่ ขอทราบรายละเอียดเบื้องต้นก่อนครับ ปริมาณสินค้า น้ำหนักรวมและพิกัดปลายทาง
บรีดล็อตนี้มีทั้งหมด ห้า พาเลต น้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบบรรจุลังไม้ ปลายทางคือ Long Beach, California ค่ะ
คุณพีระเข้าใจแล้วครับ ถ้าจะส่งทางเรือจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน เราสามารถจองตู้คอนเทนเนอร์ L C L หรือถ้าอยากได้เร็วกว่า อาจพิจารณา F C L หรือ Air Freight ก็ได้ครับ
บรีดถ้า Air Freight ค่าใช้จ่ายน่าจะสูงไปค่ะ ลูกค้ารับได้ภายใน สามสิบ วัน ขอเลือกทางเรือแบบ L C L ดีกว่าค่ะ
คุณพีระรับทราบครับ ทางผมจะทำ Booking กับสายเรือ M S C ที่ออกจากแหลมฉบังภายใน เจ็ด วัน และจะมีตารางตู้เรือกับ E T A ให้ภายในพรุ่งนี้
บรีดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วเรื่องเอกสาร Export เราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
คุณพีรัตเบื้องต้นต้องมี Commercial Invoice Packing List และใบอนุญาตส่งออก ถ้ามี ทางเราจะออก Bill of Lading ให้เมื่อสินค้าโหลดขึ้นเรือเรียบร้อยครับ
บรีดดีค่ะ ถ้ายืนยันวันขึ้นตู้ได้เมื่อไหร่ รบกวนส่งทีมมารับสินค้าที่โกดังเราที่ปทุมธานีด้วยนะคะ
คุณพีรักได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งแบบฟอร์ม S H I P P E R S Letter of Instruction ให้กรอกแล้วจะประสานงานต่อให้ทุกขั้นตอนครับ